Let's go to PlayPark Mall ของเรามีแต่ความสนุกสุขสันต์ของเราเพื่อนกันและในเวลานี้ got the feeling.
สวัสดีครับอ่าวันนี้จะชวนมางาน PlayPark Fan Fest ครั้งที่ หก แจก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 
เริ่มเลยมานะครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมางาน PlayPark Fan Fest ครั้งที่ หก แจกแจก
แจก
แจก แข่งโชว์
หนึ่งสองสามไปแข่งแจกโชว์
แข่งแจกโชว์ โอ้โหอย่างเยอะเลยครับ
อีกทีครับ
แข่งแจกโชว์ โอ้โหอย่างเยอะ
อีกทีครับ
แข่งแจกโชว์โอ้โหอย่างเยอะ
อีกทีนะพี่
แข่งแจกโชว์โอ้โหอย่างเยอะ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่ MCC Hall เดอะมอลล์ บางกะปินะครับ ต่อเลยปะมาเถอะเยอะจริง ที่อยากจะบอกก็มีแค่นี้นะครับ เพราะกลัวสามทีจะหมด นะครับ
Let's go to PlayPark Mall ของเรามีแต่ความสนุกสุขสันต์ของเราเพื่อนกันและในเวลานี้ got the feeling. Have fun, fun, fun.